พร้อมส่งครับสองชุด มี หก ดี สิบหก นะครับ แล้วก็ HO เจ็ด ดี ลูกค้าเลือกใช้เป็น เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ เก่านอกนะครับ ทั้งสองชุดเลยเป็นโครงหลังเบอร์หกสิบนะครับ พร้อมโครงซิ่งเก่านอกสวยๆนะ นะครับ เช็คพร้อมใช้อันนี้รื้อล้างทั้งหมดแล้วนะครับ เก็บปากให้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็สวมท่อยางได้เลยนะ ในชุดหนึ่งมีอุปกรณ์ห้าอย่างนะครับหนึ่งก็คือมีตัวเทอร์โบพร้อมโครงซิ่งนะครับ มีเกจแยกสิบห้าปอนด์นะครับ มีเขาควายตรงรุ่นนะครับสำหรับรถเกี่ยวหรือสิบล้อต้องแจ้งนะครับ แล้วก็มีชุดระบบน้ำมันขึ้นลงให้นะครับ เป็นสายถักแล้วก็มีสายไหลกลับ นะครับ มีแป๊บไหลกลับให้เป็นแป๊บไหลกลับขนาดสิบแปดมิลนะครับ มีคอท่อปูให้ด้วยนะครับ ในชุดนี้มีทั้งหมด ห้า อย่าง นะครับ ชุดหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ อันนี้เตรียมพร้อมส่งแล้วนะครับ ครบชุดเลย อันนี้ลูกค้าให้จัดไปสองชุดนะครับ เจ้าเดียวเลยนะฮะ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ทั้งคู่นะครับ หก ดี สิบหก กับ HO เจ็ด ดี ขอบคุณครับ